สวัสดีครับ วันนี้มา อัปเดตงานหน่อยนะฮะมารีวิวงานกันสักเล็กน้อยนะฮะก่อนที่จะจัดส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้ ช่วง บ่ายๆนะฮะจะยกนะครับ แต่มื้อนี้มาอัปเดตตอนกำลังจะมืดก่อน ตอนนี้ช่างไฟก็กำลัง ต่อระบบอยู่นะฮะเดี๋ยวค่ำๆจะได้ดูสีสันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะพาไปซอมเบิ่งก่อนนะฮะซอม ซอมดูรอบๆนี่ขนาด เท่าไหร่วะนี่วะ อืม สามเมตรห้าสิบนะฮะอ่าสามเมตรห้าสิบคูณหกเมตรนะครับ เป็นตู้คอนเทนเนอร์ ไฮคิว นะฮะ แล้วก็ลูกค้า ขยายเพิ่มเติม อีกประมาณเมตรเมตรนิดๆนะฮะให้มันเป็น สามเมตรห้าสิบคูณหกนะครับเดี๋ยว พาไปเบิ่งรอบบ้านนะ เอาว่าหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ นี่ อืม เอา ผู้ใดสนใจนะก็ติดต่อสอบถามได้นะครับนะติดต่อสอบถามได้นะ รับผลิตทุกแบบทุกขนาดนะครับนี่เห็นไหม ก็จัง ลูกค้าเพิ่นอยากได้ ขนาดสามคูณหกจังซี่ก็จัดไปนะฮะ แบบลูกค้าก็ ออกแบบมาเองนะฮะนี่ก็ช่วยๆกันนะฮะ ก็ถาม ลูกค้าก็จะมี ถามบ้างนะฮะว่าเออ มีส่วนไหนที่จะต้อง เพิ่มเติม ปรับปรุงไหมนะฮะ แบบที่ลูกค้า ทำมานะฮะก็ ช่วยกันแนะนำกันนิด หน่อยๆนะฮะ